ที่จังหวัดนนทบุรีครับ คนที่ใช้รถไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์2ล้อ รถยนต์4ล้อ เจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน เพราะว่าบางคันเนี่ยมันโดนคล้ายๆกับด้วยความที่สภาพถนนมันไม่ดีอ่ะเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วมันมีแท่งเหล็กโผล่ออกมาล้อแตกกันไปก็เยอะแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
พูดไปอาจจะนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมให้ดูคลิปนี้หน่อยครับ
แม่ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่เลย ก็ดูหมอกได้ครับ ไปอยากเห็นบรรยากาศหมอกเยอะๆเชิญนะนะครับ สาวจันทร์ทองเอี่ยมเอง แล้วก็เตรียมบริการทดสอบช่วงล่างไปในตัวด้วย สงสารเด็กๆสงสารจังเลย
เนี่ย
โอ้โฮเขย่า
เครื่องในเนี่ยพันกันไปหมดแล้ว
ลำไส้กระพงกระเพาะรวมเป็นหนึ่งเดียว
โต สลับที่กันหมดแล้ว แล้วเขาแซวถึงขนาดที่ว่าเห็นไหมฝุ่นเนี่ยไม่ใช่หมอกนะ แต่คนที่เอาคลิปมาลงบอกไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่ก็เห็นหมอกบนถนนได้
อา โอ้โฮ
ไม่ใช่หมอกจ้ะ
ค่ะ
ฝุ่นจ้ะตรงนี้อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับก็เลยเมื่อเช้าเนี่ยส่งน้องคารินกมุตโยธิน ส่งน้องไปดูให้พี่หน่อยสิชื่อพีท
อืม ไหนเป็นยังไง
น้องพีทไปดูให้พี่หน่อยสิสภาพของจริงมันเป็นยังไง สภาพของจริงคืออย่างนี้ตรงนี้ถนนจันทองเอี่ยมตำบลบางรักพัฒนาที่บางบัวทองนนทบุรี น้องไปน้องก็เล่าบอกว่า รถข่าวโครงเครงไม่สามารถใช้ความเร็วได้ถนนขรุขระเป็นอย่างมากมีเหล็กเส้นที่โผล่ยื่นออกมาจากพื้นถนนจนทำให้มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์ที่ใช้เส้นทางยางล้อแตกไปแล้วหลายคันอู้สภาพ
อื้อฮือ
ทุลักทุเลนะคุณผู้ชมดูสิ
จริง
แล้วชาวบ้านบอกเห็นไหมฝุ่นเนี่ยฝุ่นเนี่ย ฝุ่นมันฟุ้งเพราะฉะนั้นมันเข้าไปถึงร้านที่ขายของ สินค้าในร้านของในร้านขายแทบไม่ได้ก็ลูกค้าใครจะซื้อ ฝุ่นเกาะหนาเตอะขนาดนั้นครับ
เราขายของด้วยเราเปิดเป็นร้านขายของส่งผลกับสินค้าในร้านยังไงบ้างครับคุณป้า
โอ้สินค้าเยอะ ส่งผลมากเลยสกปรกฝุ่นขายไม่ได้เขาก็บอกว่าฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะเขาก็จับแล้วก็วางจับแล้วก็วาง
บอกผ่านไป
โอ้โห อย่างมากเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าคนที่สัญจรไปเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางลัดใช่ไหมคะคนใช้กันเยอะ
ครับ ครับ
นี่พอเวลาทำถนนเนี่ยอย่างขุดถนนเนี่ยขุดลอกถนนเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นเหล็กเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยคนก็แบบบางคนเนี่ยวิ่งวันหนึ่งสองรอบก็แตกสองรอบเลยยางอย่างเงี้ยค่ะเราก็กินฝุ่นกันตลอดนะคะ
ขายของก็คือเข้าร้านเลย
โอ้โห
ขายฝุ่นเลย
วันวันหนึ่ง ดูได้เลยค่ะขนาดปัดทุกวันนะ
อืม
ฝุ่นนี่หนาเป็นนิ้วเลยอ่ะโอ้โห
โอ้ยทำใจ
อืม
แต่เดี๋ยวอาจจะทำใจไม่นานเพราะว่าหลังจากเป็นข่าวนะฮะทางผู้ว่าของนนทบุรีเนี่ย มีคำสั่งว่าให้เร่งจัดการทำให้เสร็จ ภายในเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนไง ตอนนี้ป้ายเป้ยอะไรก็มาตั้งแล้วอย่างน้อย
เออ
ก็ มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้น
ค่ะ
ชาวบ้านเขาก็นับวันรอใช่ไหม
<chuckles>
นี่มันมิถุนา
อืม
กรกฎาอีก2 เดือน
อีก2 เดือน
งั้นฝากคุณป้าร้านขายของเช็ดฝุ่นอีก2 เดือน
ค่ะ
หลังจากนี้ฝุ่น จะหายแล้ว
เออเอาแล้วก็ไปอุดหนุนคุณป้ากันเยอะๆนะเออนักบินอวกาศไม่ต้องไปแล้วนะคะ
ครับ
<chuckles> อีก 2 เดือน
<laughs> คุกครับถนนดวงจันทร์เหรอ
เออ